พวกเธออยากย้อนเวลากลับไปในอดีตไหม ฉันอยาก ย้อนกลับไป เพื่อหวนคืนช่วงเวลาดีๆ
พี่อยู่หอเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไป ตอนที่เรายังมีกัน
ต้องง้อยังไงคะถึงจะหาย
กลับไป แก้ไขเรื่องผิดพลาดทั้งหมดของเรา เรื่องที่ทำให้พี่เขาต้องจบชีวิตลง
ไม่รักพี่แล้วเหรอ หายโกรธพี่นะ นะคะ หายโกรธพี่เลยนะคะ ดีกัน นะคะ
อีกแค่นิดเดียวเองจริงๆนะ
ให้อภัยได้ไหม ที่ฉันทำพลาดไป ให้อภัยได้ไหมที่ฉันทำเธอเจ็บขนาดนี้ ขอโอกาสอีกครั้งถ้าเธอกลับมา ฉันขอดูแลเธอให้ดี
แล้วฉันควรย้อนกลับไปตอนไหนดี